สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคนมาจ้ะวันนี้จอยจะทำทอดมันปลากระป๋องจ้ะนะจะใช้ปลากระป๋อง แทนจ้ะนะเอาน้ำมะเขือเทศเขาออกนะเพื่อนๆนะน้ำซอสมะเขือเทศออกนะอย่าให้มันเยอะเกิน ก็จะประมาณนี้จอยใช้ประมาณกระป๋องเล็กๆอะเดี๋ยวจอยจะให้ดู นะจ๊ะกระป๋องมันจะมีกระป๋องใหญ่กว่านี้นะกระป๋องใหญ่เนี่ยใช้ประมาณ3กระป๋องก็พอนะอันนี้มันกระป๋องเล็กขนาดเนี้ยนะจอยใช้ประมาณ7กระป๋องจ้ะนะเพราะมันกระป๋องเล็กไงนะ ที่อังกฤษยี่ห้อนี้แหละจ้ะเนี่ย เห็นไหมนี่ มันจะมีแบบซอสมะเขือเทศกับอีกแบบหนึ่งเหมือนน้ำมันอะไรสักอย่างนี่แหละจ้ะนะแต่จอยจะใช้แบบ ปลากระป๋องบ้านเราอะง่ายๆนะ นี่จ้ะก็มีปลากระป๋อง กะเอาจะทำมากทำน้อยก็กะปริมาณ เลยจ้ะนะ <coughs> แล้วก็ ถั่วฝักยาวฝรั่งจ้ะ ถั่วแขกนั่นแหละจ้ะเพื่อนๆถั่วแขกแล้วก็ ใบมะกรูดซอยนะ ชอบมากชอบน้อยก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ <coughs> พริกแกงเผ็ดจ้ะนะ ตำเองก็ได้นะ เคล็ดลับนะ ถ้าตำเองอ่ะใส่กระชายเยอะๆจะมันจะทำให้ทอดมันปลาสีสวยอันนี้เพื่อนจอยบอกนะ ผงชูรส มีรสดีก็ใส่รสดีจ้ะ แป้งโกกิ น้ำปลา แล้วใครอยากจะเติมน้ำตาลทรายนิดหน่อยก็ได้จ้ะนะ มาจ้ะมาลงมือทำกัน ก่อนอื่นก็ใส่ ปลากระป๋องลงไปจ้า แล้วก็ มือก็ ใส่ถุงมือจ้ะหรือล้างมือให้สะอาดจ้ะ แล้วก็ขยำบี้ให้เข้ากัน ต้องเข้าใจนะเพราะปลากระป๋องมันไม่ใช่ปลาเนื้อเหนียวนะเพื่อนๆมันไม่ใช่ปลาสดมันไม่ใช่พวกปลานิลปลากายหรือปลาอะไรที่เนื้อเหนียวนะ มันก็ต้องแบบ บี้ให้ละเอียดจ้ะหรือใส่เครื่องปั่นก็ได้นะ นี่จ้ะ บี้ ให้ละเอียด เมื่อกี้จอยไอจะคันคอไอเปิดเครื่องทำความร้อนอะนะ พอดีมันหนาวไง นี่จ้ะ บี้ไป บี้ให้ละเอียดเลยนะ จากนั้นใส่พริก แกงเผ็ดลงไปจ้ะ พริกแกงเผ็ดพริกแกงแดงไม่มีถ้าไม่มีพริกพวกนี้ก็ใส่พริกพะแนงได้จ้ะนะ พริกแกงพะแนงอ่ะ ขยำให้เข้ากันจ้ะดัดแปลงเอาเพื่อนๆอยู่ต่างแดนนะ จอยไม่เคยใช้ปลาทูน่าทำนะเพื่อนๆนะจอยไม่รู้เด้ออันนี้ อาจจะทำได้มั้ง นี่จ้ะ ทำไป ใครชอบเผ็ดมากๆก็ ใส่ลงไปอีกนะเพื่อนๆนะพริกแกงอ่ะ แต่พริกแกงยี่ห้อพวกนี้ถ้าใส่มากมันจะออกขมออกเค็มจ้ะ นะพริกแกง แดงสำเร็จรูปเนี่ย ถ้าตำเองอ่ะมันจะโอเคอยู่ ขยำให้เข้ากัน ให้เครื่องแกงเข้ากันให้ดี จากนั้นก็ปรุงรสด้วยผงชูรสจ้ะชอบมากชอบน้อยก็ใส่ลงไปรสดีก็ได้นะ น้ำปลาจ้ะ กะเอา อย่าใส่มันมากเดี๋ยวมันจะเค็มเกินไป ไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็ได้จ้ะ ใส่ลงไป แล้วก็ ขยำให้เข้ากันจ้ะ คลุกเคล้าขยำส่วนผสมให้เข้ากันใครชอบน้ำตาลก็ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงได้นะเพื่อนๆนะ จ้ะ บีให้เนื้อปลาเขาละเอียดให้เข้ากันจ้ะ จ้ะบีไป ใครมีเครื่องปั่นก็ปั่นได้จ้ะนะไม่มีเครื่องปั่นก็นวดด้วยมือ แล้วก็จะใส่ไอ้นี่จ้ะลงไป แป้งโกกิก็กะเอาจ้ะ จอยใส่ประมาณครึ่งถุงจ้ะนะ ประมาณ ไม่พอก็ค่อยเติมเอาอีกจ้ะ ทำไปจนให้เขาละเอียดเลยจ้ะ เราจะเพิ่มแป้งลงไปอีกจ้ะ ทำให้เขาเหนียวๆอ่ะเพื่อนๆนะ ถ้ายังไม่เหนียวมันก็ใช้ไม่ได้จ้ะ ตอนไปทอดมันจะแตกไง แต่มันสังเกตทำให้แป้งเหนียวๆอ่ะ ถ้าแป้งเหนียวมันก็จะจับตัว กันเป็นก้อนดีจ้ะ จอยก็จะค่อยๆเติมแป้งไปเรื่อยๆนั่นแหละจ้ะนะเดี๋ยวขอตัว นวดต่อก่อนจ้ะก็ ประมาณนี้จ้ะพอมันจะปั้นได้เนาะ ถ้าปั้นได้อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคจ้ะ แล้วก็ ใส่ถั่วที่หั่นไว้จะหั่นบางๆ ถั่วแล้วก็ ใบมะกรูดจ้ะไม่มีใบมะกรูดก็ใส่แต่ถั่วได้จ้ะ ไม่มีถั่วก็ใส่แต่ใบมะกรูดก็จ้ะนะ มีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ใส่อย่างนั้นแหละจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ แล้วก็ทำอย่างนี้ ให้เข้ากัน แล้วก็นำไปแช่ ตู้เย็นประมาณ1 ชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงจ้ะ นะแล้วแต่เราสะดวกจะเอามาทอดตอนไหนก็ แช่ไปจ้ะ แต่อย่างต่ำให้ได้1 ชั่วโมงจ้ะนะ นี่จ้ะ ทำให้เข้ากัน ก็ประมาณนี้จ้ะอันนี้สีจากธรรมชาตินะเพื่อนๆนะ พริกแกงไม่มีสี ขนาดนั้นจ้ะมันก็เลยจะเป็นสีแบบประมาณนี้จ้ะ นะจะไม่แดง แป๊ดเหมือนที่เขาทำขายกันเด้อ มันแล้วแต่พริกแกงด้วยจ้ะแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันตำเองก็อาจจะได้สีแดง มากนะ ถ้าซื้อแบบสำเร็จรูปมาก็จะประมาณนี้จ้ะ แล้วก็ เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ประมาณ อย่างต่ำ1 ชั่วโมงขึ้นไปจ้ะนะ เมื่อครบ1 ชั่วโมงผ่านไปจ้ะก็จะเอาออกมา ทอดเลยจ้ะนะไฟปานกลางนะจ๊ะเพื่อนๆไฟปานกลาง อย่าใช้ไฟแรงเด้อมันจะไหม้ใช้ไฟปานกลางจ้ะ ก็ ทำไปจ้ะชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ ก็ ทำไป ทำไฟปานกลาง อันนี้ก็เดี๋ยว เราจะเอาใส่ไปเลยให้เขาค่อยๆสุกไป จ้ะ จอยไม่ชอบให้เขาบางมากนะเพื่อนๆนะจะชอบให้มันแบบ อวบๆหน่อยอ่ะ จ้ะ เล็กชิ้นใหญ่ว่ากันไม่ต้องนั่นเลยจ้ะทำกินเองไม่ได้ทำขาย ใส่ลงไปเลย นี่จ้ะ ก็จะเอาใส่ลงไปอีก จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาทอด ใส่ลงไป ทำค่อยๆนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเขาจะไอ้นี่จ้ะ เดี๋ยวเขาจะแตกไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าเนื้อมันไม่ได้เหนียวเหมือนปลาสดไง นะ ค่อยๆ กลับด้านเขาจ้ะ อย่างนี้จ้ะ อย่างนี้ แล้วก็กินกับน้ำจิ้มอาจากก็ได้น้ำจิ้มไก่ก็ได้น้ำจิ้มซอสพริกก็ได้จ้ะเพื่อนๆมีน้ำจิ้มอะไรก็ จิ้มไปจ้ะไม่ชอบน้ำจิ้มก็ไม่ต้องใส่จ้ะนะ ไม่ต้องกินไม่ต้องจิ้มอ่ะจ้ะ ใจเย็นๆนะเพื่อนๆนะตอนทำ ไอ้ตัวเนี้ย ต้องใจเย็นๆจ้ะ ใจร้อนไม่ได้ ไฟกลาง ไฟแรงเกินก็เดี๋ยวจะไหม้จ้ะ เราจะกลับ 3-4 รอบแล้วเนี่ย มาเราก็จะมา ตักขึ้นจ้ะ ใส่ตะแกรง ถั่วก็เอา ตักขึ้นจ้ะ พักไว้ จ้ะสุกแล้วจ้ะ ตักออก นี่จ้า ทอดมันปลาจ้ะนะหรือทอดมันปลาเห็ดนั่นแหละจ้ะ แต่จอยใช้ปลากระป๋องทำแทนเนาะทอดมันปลากระป๋อง นี่ จ้ะง่ายๆจ้ะก็ลองไปทำดูนะเพื่อนๆนะ สีสันก็ออกมาสวยงามจ้ะ กินกับผักสลัด เสร็จแล้วจ้ะ ทอดมันปลากระป๋องจ้ะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวจอยจะ ชิมให้ดู จิ้มซอส อร่อยไปอีกแบบจ้ะ มันจะหอมเครื่องแกงจ้ะนะแล้วก็ใบมะกรูด รสชาติมันก็จะไม่เหนียวเหมือนกับทอดมันปลา ที่เรากินกันนะ มันจะมีความนุ่มจ้ะเหมือนกับกรอบกรอบนอกนุ่มในถ้าเพื่อนๆอยากให้ข้างนอกกรอบก็ทอดนานๆหน่อยจ้ะแล้วก็มันจะได้นุ่มข้างในเนาะ โอเคไงจอยก็ฝากคลิปนี้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์และกดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะ